สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูรีวิว เครื่องโทรศัพท์ ยี่ห้อ Reach รุ่น ที ดี หนึ่งพัน ในกล่องก็จะมีเครื่องโทรศัพท์ หนึ่งตัว หูโทรศัพท์ หนึ่งตัว สายหูฟัง สายสัญญาณ ประกอบสักครู่นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูคู่มือครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
มีแค่ คุณสมบัติของตัวเครื่องว่าทำอะไรได้บ้าง
ครับผม ครับผมบดินทร์ครับ
มาดูหน้าตาเครื่องครับ ก็จะมีปุ่ม Hold ปุ่ม Pass
เอาของตัวไหนครับโทษที
ปุ่ม Flash ปุ่ม Redial
ครับผมอ่าส่งได้ครับได้ดีครับจะได้รู้ว่าเลขที่อะไร
หลังเครื่องก็จะมีพอร์ตเสียบ
ครับผม
หูโทรศัพท์ มีกุญแจล็อกเครื่อง สามารถล็อกเครื่องได้
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนได้ไหมครับ
มีสวิตช์ปรับระดับเสียงกระดิ่งเรียกเข้า
จะได้ผมแจ้งครับ ฮะครับครับผม
สวิตช์ปรับค่า flash time ก็จะมี หกร้อย millisec กับ หนึ่งร้อย millisec ตู้ เอ็น อี ซี จะใช้ หกร้อย millisec นะครับ
ขอดูรายละเอียดนี่ครับโอนกลับครับโอนกลับให้ผมนิดนึงครับครับผม
แล้วก็พอร์ตสัญญาณเข้า เดี๋ยวลองโทรเข้าดูครับ มีไฟสถานะกระดิ่งเรียกเข้า
อืม
มีไฟ แอล อี ดี ตอนยกหูโทรศัพท์ การใช้งานก็เบสิกพื้นฐานทั่วไปครับ สามารถโทรเข้าโทรออก พักสายโอนสายได้ กด redial ได้ เบสิกพื้นฐานทั่วไป สนใจสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ